สวัสดีค่ะ
สวัสดี กับผมเด็กชายอดิเทพแผนทองจันทร์นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5
และดิฉันเด็กหญิงวลิฐาเขื่อนงูเหลือม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ พวกเรานักเรียนโรงเรียนบ้านบก
นักเรียนโรงเรียนบ้านบก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โครงการ สุขาดีมีความสุขโรงเรียนบ้านบกค่ะ เดิมห้องส้วมของโรงเรียนบ้านบกมีทั้งหมด2หลัง 8 ห้อง แบ่งเป็นชาย 4 หญิง 4 ในปีพุทธศักราช 2565 พายุเข้า ฝนฟ้าคะนอง ลมกรรโชกแรง ทำให้ต้นไม้ล้มทับห้องส้วม จึงทำให้ห้องส้วมของนักเรียนพังเสียหายไม่สามารถใช้งานได้จำนวน1หลัง และอีกหนึ่งหลังมีสภาพทรุดโทรมจากการใช้งานที่ยาวนานค่ะ ชุมชนบ้านบก และผู้นำชุมชนได้เล็งเห็นความลำบากของนักเรียนโรงเรียนบ้านบกในการใช้ห้องส้วม จึงได้ระดมทุนทรัพย์เพื่อปรับปรุงซ่อมแซม และได้นำงบประมาณบางส่วนมาแปลงโฉมแท้งน้ำเก่าชำรุดเป็นห้องน้ำใหม่ให้เพียงพอต่อการใช้งานค่ะ โรงเรียนบ้านบกของเราได้นำแนวทางการปฏิบัติตามนโยบาย โครงการ สุขาดีมีความสุข โดยใช้หลัก 5 ส สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ สวยงาม และหอมแห้งค่ะ
ข้อที่ 1 สะอาด ห้องน้ำของเรามีการช่วยกันทำความสะอาดทุกวัน และพวกเราช่วยกันทำความสะอาด
สร้างบรรยากาศดีๆทุกโรงเรียน ปลูกฝังเด็กๆรักษาความสะอาด สุขาภิบาลดีๆทุกคน สุขาดีมีความสุขทุกๆโรงเรียนไหมสบาย
สอที่สองสะดวก
มีความสุขทุกโรงเรียนสุขอนามัยดีป้องกันโรคภัย
ห้องน้ำของเรามีชักโครกเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักเรียนและคุณครูค่ะ และยังมีสายฉีด และฝักบัวค่ะ สอที่ 3 สบาย ห้องน้ำของเรามีระบบน้ำประปา ไฟฟ้า ไฟส่องสว่างทั้งภายในและภายนอก ให้เพียงพอและปลอดภัย สอที่ 4 สุขลักษณะ ห้องน้ำของเรามีข้อความปฏิบัติในห้องน้ำเพื่อความถูกสุขลักษณะค่ะ
อนาคตสดใสก้าวไป
สอที่ 5 สวยงาม ห้องน้ำของเรามีการวาดภาพต่างๆ เพื่อความสวยงามและความน่าใช้
อนาคตสดใสไทยก้าวไกล ห้องน้ำ
เราขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน ที่ให้การสนับสนุนเงินงบประมาณในการซ่อมแซมห้องน้ำห้องส้วม
และขับเคลื่อนโครงการสุขาดีมีความสุขของโรงเรียนบ้านบกสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ ขอขอบพระคุณค่ะ
ดีมีความสุขทุกๆโรงเรียนไหมสบาย สุขาดีมีความสุขทุกโรงเรียนสุข